สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกศน.ตำบลลำภูจะมาแนะนำแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ ของกศน.ตำบลลำภูอีกแห่งนะคะ คือศาลหลักเมืองพระวอพระตา สำหรับผู้ที่เข้ามาในเมืองหนองบัวลำภู ก็ควรไปศาลหลักเมืองพระวอพระตาแห่งนี้เพื่อไปกราบไหว้สักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลและโชคลาภตลอดการเดินทางในจังหวัดหนองบัวลำภู โดยศาลหลักเมืองพระวอพระตานี้สร้างขึ้นเพื่อให้ชาวหนองบัวลำภูได้เคารพสักการะ พระผู้สร้างเมืองซึ่งหมายถึงพระวอและพระตา อันเป็นที่การแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา ศาลหลักเมืองได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2518 สร้างเสร็จและประกอบพิธี เพื่อเปิดเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2519 ตามประวัติศาสตร์กล่าวว่า พระวอและพระตาเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน และพระตาได้ถูกกองทัพพม่าและกองทัพเวียงจันทน์ฆ่าตายในสนามรบที่เมืองหนองบัวลุ่มภูแห่งนี้ ศาลหลักเมืองได้ทำการก่อสร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์และรำลึกถึงคุณงามความดีของพระวอพระตา ผู้มาสร้างบ้านแปลงเมืองหนองบัวลุ่มภู มีลักษณะของศาลเป็นศาลจตุรมุขทรงไทย มีขนาดและสัดส่วนสวยงาม รูปแบบการก่อสร้างเป็นแบบภาคกลางจึงมีความวิจิตรเป็นพิเศษ สำหรับผู้ที่ต้องการไปกราบไหว้สักการะที่ศาลหลักเมืองพระวอพระตาแห่งนี้ ศาลหลักเมืองพระวอพระตาแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลลำภู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยจะเปิดทำการให้เข้าชมใน ระหว่างเวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา การเดินทางก็สะดวกสบาย ศาลหลักเมืองตั้งอยู่ห่างจากทางหลวงหมายเลข 210 หนองบัวลำภูอุดรธานีเพียง 100 เมตรเท่านั้นนะคะ บริเวณรอบๆศาลหลักเมือง มีความร่มรื่น น่าอยู่ น่าพักผ่อน ถ้าพี่ๆน้องๆมีโอกาสได้ผ่านมาเที่ยวเมืองหนองบัวลำภู ก็อย่าลืมมาแวะชม แวะเยี่ยม แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ศาลพระวอพระตาของกศน.ตำบลลำภูได้นะคะ